ครับก็จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันเปิดตัว depa eSport ในวงเล็บคำว่า Sandbox จริงๆแล้วทางสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ดีป้าเนี่ยโดยกระทรวงดีอีนะครับหรือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เราพยายามทำกิจกรรมหนึ่งที่เรียกว่า e-sport Industry Promotion สิ่งแรกคือทำความเข้าใจกับโรงเรียนก่อน ก็ทำให้ สามสิบ โรงเรียนคุณครูเด็กเนี่ยสามารถเข้าใจว่าการเป็นนักกีฬา e-sport เนี่ยมีเส้นทางการเดินยังไง อันที่สองเราจัดเขาเรียกว่า depa eSport Academy Program เป็นออนไลน์โปรแกรม มีประมาณทั้งหนึ่งร้อยหลักสูตรประมาณหนึ่งร้อยชั่วโมงทำให้เด็กทั่วไทยสามารถรู้เส้นทางชีวิตได้ว่าถ้าจะเป็นนักกีฬาในอนาคตไปยังไงถึงไปให้ถูกทางคุณครูก็ต้องรู้วิธีการสอนครอบครัวก็ต้องรู้สังคมก็ต้องเปิดใจในการเรียนรู้ครั้งนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งคือการสร้างหรือเฟ้นหานักกีฬารุ่นใหม่ นักกีฬารุ่นใหม่เนี่ยก็จะเป็นนักกีฬาที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยก็เข้าทางสโมสรเข้าทางสมาคม e-sport เพื่อไปเป็นการแข่งขันระดับของอาเซียนระดับโอลิมปิกต่อไปนะครับ แต่การทำอย่างนั้นได้เนี่ยต้องมีการจัดทัวร์นาเมนต์แน่นอนนะครับสุดท้ายในปีนี้นะครับเราจะมีการเวียนทั้งหมด ห้าภูมิภาคในการเฟ้นหานักกีฬาแล้วก็จะมีการเฟ้นหาทัวร์นาเมนต์ที่เรียกว่า Sandbox ของประเทศไทยในกรุงเทพมหานครในอนาคตก็คือประมาณช่วงสิงหาปีหน้านะครับ
อ่ะแล้ววงการอีสปอร์ตเราตอนนี้ศักยภาพเราถ้าเปรียบเทียบระดับโลกเนี่ยตอนนี้ถึงไหน
ความจริงเด็กไทยเราไปได้รางวัลหลายรางวัลนะครับแล้วก็ มีการแข่งขันในระดับของสมาคมที่เป็นผู้แข่งระดับอาเซียนและก็โอลิมปิกนะครับ แต่การสร้างเส้นทางทางกีฬาเนี่ยมันคือกีฬาเพราะนั้นการผลักดันทางด้านกีฬามันต้องเติบโตต่อกับอุตสาหกรรมที่เรียกว่า Digital Entertainment คำว่า Digital Entertainment คือการลงทุนทั้งเกมเพื่อให้นักกีฬาเหล่านั้นสามารถที่จะ practice ได้นะครับหรือแม้แต่การส่งเสริมเกมไทยเข้าไปบรรจุเป็นกีฬาของกีฬา e-sport สิ่งเหล่านี้มันคือการพัฒนา ecosystem ถ้าพูดถึงรวมๆนักกีฬาไทยไม่เคยแพ้ใครในโลกนี้นะครับเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงดีให้เส้นทางกีฬานี้มันถูกต้องมีเส้นทางอาชีพที่ดีแล้วสังคมเข้าใจและการเติบโตของอุตสาหกรรมเกมเกม developer ไทยคู่กับการเติบโตของกีฬานี้นั่นคืออนาคตของประเทศไทยนะครับ
อ่ะแล้วคาดหวังอะไรบ้างครับณณตอนเนี้ยมันก็เป็นอย่างที่เห็นเนาะเราคาดหวังว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างและอยากเห็นอะไรบ้าง
จริงๆจุดคาดหวังเนี่ยในอนาคตเราจะเกิดเส้นทางอาชีพใหม่ เราจะมีคำว่า Digital Skill Roadmap คำว่า Digital Skill Roadmap เนี่ย Career หนึ่งในนั้นก็คือ Career ด้าน e-sport ก็หมายความว่าถ้าคนที่เป็นเด็กรุ่นใหม่จะเข้าสู่กีฬา e-sport ในอนาคตภาษีที่รัฐบาลจะช่วยลดหย่อนให้กับผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าใช้จ่ายคนธรรมดานะครับหรือแม้แต่ลดหย่อนให้กับการเรียนของลูกผ่านนิติบุคคล สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแม้แต่การเป็นนักกีฬาและยังลดหย่อนได้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเงินเดือนนะครับเป็นระยะเวลาสูงสุดถึง สิบสอง เดือนนั่นคือการพัฒนาอุตสาหกรรม e-sport ไทย การพัฒนาอุตสาหกรรมเกมความคลุมเครือระหว่างสีเทากับสีขาวสีดำจะต้องถูก solve ปัญหาในพรบอุตสาหกรรมเกมโดยกระทรวงดิจิทัลโดยดีป้าผมเชื่อว่าหกเดือนข้างหน้าเราจะเห็นรูปร่างหน้าตาของพรบฉบับนี้แล้วก็เป็นบทบาทสำคัญของอุตสาหกรรมบทบาทสำคัญของเด็กรุ่นใหม่
อ่ะสุดท้ายครับอยากให้ฝากถึงคนที่ เปิดใจบ้างไม่เปิดใจบ้างฝากโดยรวมหน่อยครับ
ครับก็ในนามของ depa นะครับแล้วก็กระทรวงดีก็รวมทาง Ambassador ด้วยเราอยากให้สังคมเศรษฐกิจเมื่อโลกเปิดเราต้องปรับแล้วก็วิถีของเราต้องเปลี่ยนนะครับแต่เปลี่ยนบนบริบทของคนไทยสังคมไทยเราเข้าใจดีนะครับสิ่งแรกการศึกษาจะต้องปรับให้เด็กรุ่นใหม่มีโอกาสในการยืนบนเส้นทางอาชีพนะครับอันที่สองเนี่ยการดำเนินงาน Academy คือการปรับปรุงหลักสูตรใหม่ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรออนไลน์หรือหลักสูตรออฟไลน์ที่อยู่ในห้องเรียนนะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าอายแต่เป็นสิ่งที่ต้องพัฒนา การสร้างคุณวุฒิวิชาชีพใหม่ที่เป็นนักกีฬาที่เราต้องยอมรับสิ่งเหล่านี้คือพื้นฐานของการเปลี่ยนแปลงของโลกนี้และก็ประเทศนี้นะครับเราจะทำประเทศไทยเดินต่อไปกับคนในโลกอนาคตและก็เทคโนโลยีอนาคตกับอุตสาหกรรมอนาคตครับ
อ่ะขอถาม Ambassador หน่อยแล้วกันยังไงก็มาหล่อสวยกันหมดแล้วความรู้สึกยังไงที่ได้มางานร่วมงานกับ depa บ้างครับ
ผมดีใจนะครับ เพราะว่าได้เป็นตัวแทนในการผลักดันงานที่เรามีความชื่นชอบ เพราะว่า e-sport นี่อยู่ในช่วงวัยอายุเราและเด็กลงมา ซึ่งผมก็มีความหวังว่าจะทำให้เด็กในปัจจุบันมีความใกล้ชิดและ มองเห็นว่า e-sport เป็นโอกาสในอนาคต ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การเล่นเวลาเพื่อเสียเวลา แต่มันสามารถเป็นอาชีพในอนาคตได้ครับ
ขออยากต่อเลย
ค่ะหนูก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นหนึ่งใน Ambassador ของ depa เพราะว่าตัวหนูเองก็ได้มีโอกาสทำงานในวงการ e-sport ในหลาย ๆ โปรเจกต์ซึ่งมันก็ทำให้หนูเห็นว่ามันมีโอกาสในเรื่องของเส้นทางอาชีพหลากหลายมากไม่ใช่เฉพาะการเป็นนักกีฬา e-sport อย่างเดียวแต่ว่ายังมีอีกหลายความต้องการในวงการ e-sport ที่ถ้าไม่ได้เป็นนักกีฬา e-sport มันก็ยังสามารถทำอะไรอาชีพหลายอย่างเยอะมาก
อ่ะทางนู้นเลยครับ
ครับก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้เป็นเหมือนกระบอกเสียงให้กับอ่าเด็กรุ่นใหม่แล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมก็ใฝ่ฝันแล้วเราก็คลุกคลีกับวงการอีสปอร์ตมา ก็รู้สึกดีมากแล้วก็ดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนร่วมของ depaESPORTS
ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ depa eSport ครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็เป็นหนึ่งคนที่เล่นเกมด้วยเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเนี่ยอยากจะหาโอกาสในการลงแข่งในการหา e-sport ในการหา หาทีมแข่งซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกว่า depaESPORTS เป็นเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวกลางที่ดีมากๆครับที่ที่จะเป็นคอยเป็นกระบอกเสียงเป็นสื่อในการเรียนรู้หรือว่าเป็นอ่า academy ต่างๆที่ทำให้เด็กรุ่นใหม่มีโอกาสได้ได้มาอยู่ในวงการ e-sport มากขึ้นรู้สึกว่ามันเป็นโครงการที่ดีมากๆแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเหมาะกับเด็กรุ่นใหม่มาก
ท่านที่ปรึกษาครับอยากให้ฝาก
ครับ
ถึงคนไทยทั้งประเทศหน่อยครับว่าเราจะได้เจออะไรจากทางรัฐบาลแล้วก็สนับสนุนอะไรทางไหนบ้างครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่า ทางรัฐบาลเนี่ยครับมีความ ตั้งใจนะครับ แล้วก็คิดว่าการอีสปอร์ตเนี่ยเป็นโอกาส นะครับของลูกหลานของเรานะครับ เป็นโอกาสของทุกๆคนในสังคมที่มองว่าสิ่งนี้สามารถสร้างเป็นอาชีพได้ ดังนั้นต้องบอกว่ารัฐบาล ในกระทรวงดีตอนนี้เนี่ยมีความมุ่งมั่นมากนะครับ ที่มองเห็นจุดเนี้ยจุดนี้เป็นจุดหลักเลย นะ ครับไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่ผู้ปกครองเข้าใจนะครับ ว่าลูกหลานเนี่ย สามารถทำเงินจากตรงนี้ได้นะครับ สามารถสร้างเป็นอาชีพได้ สามารถที่เราจะทำการศึกษาที่ลูกหลานสามารถไปเรียน แล้วก็ออกมาทำงานได้ ไม่ใช่ไม่ใช่การมองว่าเกมเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นสิ่งที่ทำลายอนาคตนะครับ เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนมุมมองใหม่ เพราะตอนนี้ไม่ใช่มีไม่ใช่เพียงแต่ ทั่วไปนะครับ แต่ว่าคือรัฐบาลเนี่ยกำลังมองเห็นจุดนี้นะครับ แล้วก็จะทำให้มันดีที่สุดนะครับ เพื่อลูกหลานของเราจะได้มีโอกาสนะครับ ในการ ทำอีสปอร์ตให้เป็นอาชีพต่อไปครับ ก็ขอฝากนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทางดีป้านะครับ ที่เล็งเห็นจุดนี้นะครับ แล้วก็ ทุกคนจะร่วมมือกันอย่างดีที่สุดนะครับ เพื่อโอกาสของเราครับ
โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปเพิ่มเติมนิดนึงนะ